สวัสดีครับกลับมาพบผมและคุณจิตดีนะครับใน episode ที่2
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใน episode นี้เราก็จะมาดูว่าต่อจาก episode ที่1นะครับก็เราไปช้อปปิ้งการรักษาอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากคุณจิตดีแล้วกันนะครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็จิตดีก็เคารพทุกแนวทางของการรักษานะคะ ทุกวิธีของการรักษาก็มีทั้งคนหายและคนไม่หายนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรา ถอนสเตียรอยด์ แรกๆเนี่ยค่ะ พอไปรับการรักษาหลายๆอย่างมันก็อาจจะยังไม่ตอบสนองต่อวิธีนั้นๆที่ผ่านมานะคะ ก็ ที่ได้ไปตระเวนรักษาหรือไปช้อปปิ้งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแพทย์แผนทางเลือกทั้งหมดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแผนไทยหรือแผนปัจจุบันต่างๆนะคะ ก็อย่างเช่น เขาก็ จะบอกว่าไม่ได้ใช้สเตียรอยด์ก็จริง แต่ก็จะจ่ายยากดภูมิแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นยากดภูมิเป็นวิตามินมา แต่ว่าเราก็ไม่ แล้วก็มีฉายเลเซอร์ตามผื่นต่างๆที่ตามหน้าตามหน้า ตอนนั้นเราเป็นหนักที่หน้าค่ะ ก็โดนตรงนั้นไป นะคะ แล้วก็ได้ มีแบบไปกินยาต้มยาลูกกรก็มีค่ะ แล้วก็เป็นต้มอาบก็มีถ้ามาในแนวในส่วนของสายบูรณาการผสมผสานเทคโนโลยีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะมีเป็นพวกฉีดสเต็มเซลล์ค่ะ ก็จะเป็นแบบสเต็มเซลล์ที่ผลิตจากคน สเต็ม แล้วก็เป็น growth factor ที่ผลิตจากแกะกับที่ผลิตจากคนเหมือนกัน ก็จะมีทำพวกนี้เหมือนกัน สเต็มเซลล์นี่ฉีดไปประมาณ 20 ล้านเซลล์เลย ซึ่งเราไม่ตอบสนองต่อการรักษาวิธีนี้ แล้วเราก็ไปวิธีอื่นๆต่อ อย่างเช่น ก็จะมีวิธีหนึ่งค่ะ ก็ไปหาแพทย์แผนปัจจุบันเนาะ จะเป็นวิธีการกรองเลือด คล้ายๆการกรองไตอ่ะ แต่ตอนนั้นนะคะ พอเราตรวจแลบหลายๆตัว จะมีแลบตัวหนึ่งอะค่ะ ก็คือตัว total IgE ซึ่งตัวนี้เนี่ย ค่าปกติควรจะต่ำกว่า 100 แรกๆเลยที่ว่าเราเพิ่งจะหักดิบแบบมัน ช่วงที่ว่าเรายังรักษาสเตียรอยด์อยู่ที่เราตรวจครั้งแรกอะ แต่ว่ายังกินสเตียรอยด์ตอนนั้นอะ มันค่าประมาณ 2,000 แต่พอเราหักดิบสเตียรอยด์ไปแล้ว แล้วก็ผ่านการรักษามาหลายๆวิธี ไปเป็นปีๆเนาะ มาตรวจอีกทีนึงค่านี้เนี่ย มันสูงไปถึงประมาณ 45,000 40,000 กว่าๆเลย
อืม
คุณหมอเห็นแล้วก็โอเค เขาก็เลยคิดถึงเทคโนโลยีตัวหนึ่งอะค่ะ ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่า double filtration plasmapheresis อะค่ะ หรือว่า DFPP อะ เป็นตัวนี้ก็คือเป็นการกรองเอา IgE อะค่ะ ออกไป แล้วก็ เอาเลือดกลับมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ คล้ายๆการกรองไตเนาะ ตอนนั้นทำครั้งแรกไปค่ามันก็ลงค่ะ ก็จาก 40,000 กว่าก็ลงเหลือ 25,000 แต่พอเราทำไปหลายๆครั้งอะ ทำไปประมาณ 4-5 ครั้งอะ ค่ามันยังคงที่ เราก็เลยตัวเราเองก็เลยโอเค มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ลดลงไปแล้ว แล้วก็เลยลอง หยุดการรักษาแล้วก็เปลี่ยนการรักษาไป ก็จนมา อาการดีได้ด้วยวิธีสุดท้ายที่รักษาอยู่ที่พีรกุลคลินิกเนี่ยค่ะ
อืมครับ แล้วเลิกสเตียรอยด์โดยวิธีหักดิบเลยใช่ไหมเลิกใช้ทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จากที่เล่าจาก
อืม
EP 1อะเนาะ EP ที่แล้วว่า
อืม
เหตุการณ์อะไรที่เราแบบ เราไปตรวจแล้วคุณหมอเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้เราไปทำให้ค่า IgE เหมือนค่าแพ้เนี่ยมันลดลงอาจจะโดยการใช้ biological อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราก็ถามเขาไงที่ว่าเราต้องฉีดไปกี่เข็มมันถึงจะหายอะไรเงี้ยตอนนั้นคือเขาก็บอกว่ามันต้องดูเข็มต่อเข็มอ่ะจะใช้ไปกี่เข็มก็ไม่รู้อะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็เรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างไม่ค่อยมีความหวังไม่มั่นใจว่ามันจะหายหรือเปล่าแล้วค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงประมาณนึงเราก็เลยแบบ และอย่างหนึ่งก็เหมือนกับประมาณว่าช่วงนั้นน่ะเราก็จะมีค่าเหมือนตัว ANA profile ในกลุ่มของที่เขาใช้ตัว SLE อย่างเงี้ยค่ะค่ามันสูงระดับปานกลางเงี้ยเราก็เหมือนรู้สึกว่าเราจะต้องรักษาโรคพวกนี้ด้วยหรือเปล่าแล้วณตอนนั้นที่พอไปโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเราก็อ่านตาม Google อ่านตามอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่ต้องรักษาเราต้องกินยาตลอดชีวิตนะต้องเทคสเตียรอยด์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากอยู่จุดนั้นด้วยอ่ะ
อืม
เราก็เลยแบบพยายามเสาะหา แสวงหาตะเวนหาเลยว่าวิธีการรักษาอะไรที่ไม่ต้องใช้สเตียรอยด์บ้าง เราไม่อยากมีชีวิต
เคย
ที่จะต้อง
เราเคยไปหาหมอ หมอบอกว่า อ้าว แล้วจะรักษายังไง
หมายถึงหมอแผนปัจจุบันเหรอคะ
ว่าบอกว่าไม่ใช้บอกว่า เอ่อถามว่าไม่ใช้สเตียรอยด์อ่ะแล้วจะรักษายังไงนะครับ
อืม
ก็เลยเลิกเลยช่วงหลังก็ เลยเลิกเลยไม่ตัดสินใจง่ายได้ไม่ยากว่า ต้องถอนสเตียรอยด์
อืม
เพราะผมส่วนตัวผมอะผมเป็นโจร แค่เอาไปทาน ยาต้มยาอะไรกันนิดหน่อยแล้วก็ ก็รู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นก็เลยมาที่เนี่ย
ก็คือ
ก็หักดิบเหมือนกันนะ
ถือว่าอาจารย์โชคดีที่ไปแค่ที่เดียวแล้วก็มาเจอที่นี่เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าของจีดีนี่ไปตะเวนมาหลายที่กว่าจะมาจบมันก็เลยเหมือนกับว่าเราสะสม
อืม
ยาแผนต่างๆไว้ในร่างกายเยอะเหมือนเราไปเอาเข้ามาเยอะอะค่ะแล้วเราก็ต้องมาคอยขับออกกว่าจะมาเคลียร์ให้มันอาการสงบได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างหลายปีเหมือนกัน แต่สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆได้ฟังก็เราทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในจุดที่หักดิบเองเนาะ
อืม
ซึ่งอยากจะบอกว่ามันค่อนข้างอันตราย ถ้าคนที่ฟังคลิปนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้แล้วคุณมีอาการแบบผื่นแพ้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วไม่อยากจะพึ่งสเตียรอยด์ในการรักษาในระยะยาวนะคะก็อยากจะให้ลอง หาอยากจะให้หักดิบด้วย ในการดูแลของคุณหมอน่าจะดีกว่าเนาะ
อืม มันก็แล้วแต่คนครับส่วนมากผมก็หักดิบนะแต่จริงๆมันแล้วแต่ว่า คุณ ผ่านอะไรมาบ้างใช้มาเยอะนานไหมอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเพราะ
อืม
จริงๆผมตอนผมหักดิบอะมันก็ไม่ได้มีอาการอะไรมากแบบมันก็แดงๆแสบร่วงอะไรเงี้ยน้ำเหลืองไหลเยอะแต่จริงๆอะควรจะมีคนแนะนำแล้วก็ต้องมีความรู้อยู่ระดับหนึ่งในการจัดการกับอาการที่มันเกิดขึ้นเพราะมันมีอาการ ค่อนข้างเยอะที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าค่อนข้างทรมานมากแล้วก็เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ขาบวมมากบางคนอาจจะมีไข้ขึ้นติดเชื้ออะไรเงี้ยมันก็มีหลายรูปแบบมันออกมาไม่เหมือนกันแต่ละคนมันแนะนำกันยากนะครับก็ จริงๆก็ควรจะ ไปถอนสเตียรอยด์กับหมอก็ดีนะครับถ้าพอมีทุนทรัพย์หรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม อืม
น่าจะดีกว่าค่ะก็
อืม
ไม่อยากให้ <laughs> เหมือนกับว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าเราก็ศึกษาเอง
เพราะว่าการถอนบางทีมันอาจจะค่อยๆลดใช่ไหม ลดการใช้ยาลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะเป็นประมาณนั้นแต่ของเรายังไม่ได้ทัน
อืม
<laughs> ไม่ได้ทันศึกษาว่าต้องถอนยากี่เม็ดอะไรเงี้ยเราแบบว่า
อืม อืม
ไม่เอาคือทิ้งเลย
น่าก็ประมาณนั้นเหมือนกันเออก็ทิ้งเลย
อ๋อ ซึ่งมันอันตรายมากไม่แนะนำอย่างแรงเลยค่ะ
เพราะมันปะทุออกมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะไม่แนะนำไม่แนะนำอันตราย
อืมแล้วมีอาการอะไรบ้างอาการอะไรบ้างที่มัน เวลาเราเลิกสเตียรอยด์แล้วครับเอออาการที่พบเจออะไรเงี้ย
โอ้ผลข้างเคียงของ
อืม
GD ค่อนข้างเยอะเพราะว่า GD ก็คือได้รับทั้งฉีดทั้งทาทั้งกิน ทั้งแบบยาทาทั้งแบบครีมแบบน้ำมาเยอะมาเยอะสะสมมาเป็นสิบกว่าปีอ่ะ
อืม ฉีดด้วยนะฉีดสเตียรอยด์
ใช่ช่วงท้ายๆของรายการนี่ฉีดเยอะด้วย
อืม
ฉีดแบบเดือนนึงแบบ เป็นโหยเดือนนึงหลังๆนี่คือทุกสัปดาห์เลยดีกว่า
อืม
จนมันแบบเอาไม่อยู่แล้วจนแน่นหน้าอกจนมันใช้ต่อไม่ได้ อาการพอหยุดไปแล้วค่ะมันก็แน่นอนขนาดใช้มันก็เริ่มบวมอยู่แล้วแต่พอมันหยุดไปแล้วอะค่ะมันก็เหมือนกับว่าเห่อมันก็ค่อยๆเห่อ
อืม
ทีนี้พอมันเห่อมันคันเราเกาพอเราเกาปุ๊บตรงผืนนั้นมันก็จะเป็นผิวแยกแยกน้ำเหลืองก็จะซึมออกมา
อืม
ซึ่งน้ำเหลืองของจีดีนี่คือแบบ
ไหลออกตามหูตาม
ตามแผล
ขอบตาด้วยไหมขอบตาด้วยไหมขอบตาตาบวม
ก็ น่าจะ ตาบวมแน่ๆอยู่แล้วใช่แล้วก็คือแบบ
อืม
ตามหลังหูอ่ะมันก็จะแยกเป็นแนวเลยค่ะแล้วน้ำเหลืองก็จะซึมออกมา
อืมใช่อืมอืมแล้วก็เป็นเหมือนกัน
ตามศีรษะที่มันเป็นผงรังแคเยอะอยู่แล้วอ่ะ
อืม
พอเราไปเกามันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอเราหยุดใช้สเตียรอยด์ใช่ไหมไอ้ที่เกาๆมันก็กลายเป็นเหมือนชันตุไปเลยอ่ะ
อืม ของผมผู้ชายยังโกนได้ไงอืม
ของเราก็
ผมร่วงด้วยนะ
ร่วงมากค่ะของจีดีนี่คือร่วงแทบล้านเคยซื้อวิกไว้แล้วด้วย
อืม อืม
ถึงขั้นซื้อวิกไว้แล้ว
อืม
ก็มีไปถึงจุดนั้นแล้วก็แบบบางจุดที่เหมือนกับว่าเราไปลอง สมมติว่าของเดิมอะนะของจีดีนี่คือแบบสเตียรอยด์ของเดิมที่สะสมมา10 กว่าปียังไม่ทันเอาออกเลยใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปรับการรักษาต่างๆซึ่งร่างกายเราอะภูมิมันตกมากๆมันอ่อนแออยู่มันอาจจะไม่ไปตอบรับเราไปรับยาต่างๆไปรับสเต็มเซลล์ที่เรา
อืม
ไม่ตอบสนองอะไรเงี้ยเหมือนกับเรารับเข้ามาเยอะอะ
อืม
เออพอมาถึงจุดระเบิดอีกอะระเบิดปุ๊บปะทุทั่วตัวกลายเป็นเหมือนกับบวมน้ำเหลืองไปเลยประมาณ17โล
อืม
ที่เคยบวมอะนะ แล้วกว่าแล้วน้ำเหลืองแล้วพอมันระเบิดปุ๊บน้ำเหลืองไหลอะแล้วมันค่อยๆค่อยๆไหลออกจากร่างกายทุกอนูรูขุมขนเลย
อืม
เออก็จะมีแบบนั้นแล้วก็แบบ
ใช่
คือแบบ คือของจีดีนี่คือแบบ เห่อคืออยู่ในกลุ่มของผื่นผิวหนังอักเสบตั้งแต่ระยะเลเวล1อะตั้งแต่ลมพิษตุ่มเล็กตุ่มน้อยเซ็บเดิร์มไปสะเก็ดเงินแล้วก็เป็นแบบ
มีอาการอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมมีขาบวมอะไรอย่างเงี้ยไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ <laughs> คือพอมันบวมน้ำเหลืองอะมันบวมทั้งตัวเลย
อืม อืม
บวมทั้งขาเลยค่ะ
แขน
แขนขาตัวลำตัวหมดเลย
ต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองก็โต
หมดเลย ก็จับไปที่ตามขาหนีบอะไรอย่างเงี้ยก็จะพบต่อมน้ำเหลือง
อืม
รักแร้กับ
รักแร้เออรักแร้โต
รักแร้แล้วก็ตรงขาหนีบ
อืม
ชัดเจนก็
อืม
จะเจอตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่า มันก็จะปวดขาหนีบ
เพราะแต่ก่อนที่พอต่อมน้ำเหลืองโตอ่ะมันชอบไปคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่า กังวลไงกังวลเออแต่จริงๆมันไม่เป็นหรอกครับถ้ามันหายมันก็จะเล็กลงใช่ไหม
<laughs> อืม ใช่ค่ะถ้าผื่นสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเขาก็จะดาวลงจะสงบลงใช
อืม อืม ใช่แต่ถ้ามีอาการอักเสบหรืออะไรเงี้ยมันก็จะโตขึ้นนะครับ
่ อืมค่ะ
อืม
ก็ผ่านก็คืออันที่เรามาเล่าแล้วเนี่ยแต่ณหน้างานนะตอนนั้นนะแต่ละช่วงเนี่ยโอ้โหเวลาก็จะผ่านไปแต่ละวินาที
ผิวแดงร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นในกลุ่มก็คือช่วงก็จริงๆแล้วสะเก็ดเงินมันมีหลายชนิดเนาะมันมีทั้งแบบเป็นแบบรูปแบบตุ่มหนองเป็นแบบจุดแดงเล็กๆเป็นแบบเป็นก้อนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนขอบเป็นนูนขอบแข็ง
อืม อืม นูน อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วก็เป็นที่เล็บก็มีแล้วแต่ใครจะเป็นแล้วเป็นตามข้อศอกข้อพับอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นชนิดที่แบบ
อืม อืม
ที่เป็นผื่นแดงทั้งตัวเยอะๆอะค่ะแล้วบวมอันเนี้ยของจีดีอะเมนหลักจะเป็นชนิดเนี้ยที่เขาเรียกว่า
อืม อืม
erythrodermic psoriasis อะค่ะจะเป็นชนิดนี้เลยจะเป็นแบบว่าแดงทั้งตัวแล้วก็ค่อยๆบวมน้ำเหลือง
อืม
ซึ่งชนิดนี้ค่อนข้างแบบ มันแบบลามไปทั้งตัวแล้วก็ คือของเราเป็นเหมือน mix อะ ไอ้ผื่นแดงทั้งตัวด้วยเล็บเราก็เป็นบ้างบางครั้งเราก็มีตุ่มหนองร่วมด้วย
อืม
คือเป็นแบบผสมไปหมดผสมผสาน
คืออาการของการ
อืม
ที่หลังจากเราถอนสเตียรอยด์เนี่ยมันก็จะมีแดงๆนะแล้วก็ผงผิวกลายเป็นผิวลอกใช่ไหม ผิวลอกน้ำเหลืองไหลตาบวม
พอ พอ มันเหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะมันยังไม่ลอกก่อนตามตัวค่ะมันจะบวมก่อนพอมันบวมได้ที่ของมันอ่ะแล้วพอมันจะเริ่มยุบอ่ะผิวที่มันเคยบวมตึงอ่ะพอมันยุบปุ๊บมันกลายเป็นผิวขุยลอก
อืม ไม่นะของเรามันลอกลอกกระจายนะลอกกระจายลอกอย่างเดียวเลยนะลอก
อืม อืม อืม
ยังไงก็ลอกลอกทั้งหน้าเลยตั้งแต่หั
ค่ะ
วลงมา แต่เวลามันหายมันก็หายจากหูจากผมแล้วก็จากหัวเออนะ
บนลงล่าง ก็คล้ายๆกันแต่ทีนี้เหมือนกับว่าไอถ้าเกิดว่าในส่วนของลอกผื่นอ่ะมันก็จะเป็นส่วนของมันอยู่แล้วตามหน้าตาม
อืม
ผมตามหูอะไรเงี้ยมันก็จะคือลอกน้ำใช่ไหมคะแต่ถ้าตามตัวของจีดีอ่ะพอเหมือนมันบวมน้ำเหลืองมันบวมก่อนมันบวมแล้วก็เป็นแดงเป็นแดงเป็นสีเป็นเหมือนเป็นเหมือนผิวเนื้อเราอ่ะเป็นแดงทั้งตัวเลยแล้วมันพอมันบวมแล้วมันค่อยพอมันจะยุบอ่ะมันค่อยลอก
อืม
เออ แล้วก็ค่อยๆความบวมมันค่อยๆลดค่อยๆยุบจากบนลงล่างเหมือนกัน
อืม
และจุดที่หายช้าที่สุดเลยคือข้อเท้า
อืมน้ำเหลืองน้ำเหลืองน้ำเหลืองเหม็นไหมครับ
อืม
ของผมเนี่ยเหม็นเหมือนศพเลยนะกลิ่นแบบ
<laughs> ไม่
เป็นเหมือนศพแล้วก็น้ำเหลืองเนี่ยแต่เวลาเราสมมติเอาสำลีไปซับก็จะเหลืองเหลืองแบบ เหลืองเหลืองเลยมันไม่ใสเหมือนแบบเวลาหายแล้วแบบเออเออเหลืองเลยแบบแต่จริงถ้ามันนั่นนะมันจะไม่เหม็นไม่
ใช่ค่ะ มันก็เหลืองจริงๆตามชื่อ
เขาเรียกอะไรนะ ถ้ามันเราไม่ได้อักเสบอะไรเงี้ยมันจะใสๆแล้วก็ อะไรอ่ะมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นด้วยนะอืม
อันนี้อาจจะเป็นช่วงท้ายๆของการที่ได้เหมือนได้ขับเหงื่อออกกำลังกายแล้วไหมมันก็เลยแบบจากน้ำเหลืองที่ข้นแล้วมันก็ค่อยค่อยๆแบบว่าใสขึ้น
อืม อืม อืมจริงๆอยากให้คนผู้ฟังรู้ว่าเวลาเราหยุดถอนสเตียรอยด์หรือเวลาเราถอนสเตียรอยด์เนี้ยเราต้องไม่เอา
อาจจะเป็นทรงนั้น
เขาเรียกนะเอาปัจจัยภายนอกเข้าอีกนะหมายถึง ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหรืออะไรแบบนี้ไม่ต้องเอาเข้าอีกก็คือเราตอนนี้เราจะเอาออกอย่างเดียวคือเอาของเสียที่หรือสารเคมีต่างๆที่เรารับเข้ามานะ
ค่ะ อือหือ
ออกจากร่างซึ่งเวลาเราถอนเนี่ยมันก็จะมี อาการเอฟเฟกต์ต่างๆเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกไปเช่นตัวบวมใช่ไหมอะไรนะ
ใช่
ลิ้นเลิ้นอะไรเป็นไหม ร้อนในอะไรเป็นไหม
โอ้มันก็ร้อนร้อนอยู่แล้ว <laughs> ร้อนในแน่ๆอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็จริงๆแล้วหลักการของแนวทางการรักษาวิธีสุดท้ายที่ได้ปฏิบัติตามคลินิกอะนะคะก็คืออย่างที่อาจารย์บอกเลยก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือหยุดเอาเข้า
อืม
หยุดเอาเข้าเลยอะไรที่เราคิดว่ามันจะแพ้ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ครีม ใดๆก็ตามที่มันจะแพ้ที่มันจะซึมเข้าร่างกายหยุดเอาเข้าก่อนแล้วก็ให้เอาออกเอาออกของเราในที่นี้คืออะไรก็คือเอาออกในทางผิวหนัง
อืม อืม
ขับเหงื่อเนาะแน่หลักๆนี่ถ้า
ผิวหนังปัสสาวะ
ปัสสาวะอุจจาระซึ่งอุจจาระอยากจะบอกว่าการขับน้ำเหลืองเสียเนี่ยจากที่เคยถามคุณหมอนะคะก็คือ
อุจจาระเออ
จุดหลักอะที่ว่าน้ำเหลืองเสียออกมาที่สุดคืออุจจาระนะ 80% นะ
อืม
ใครที่ขับถ่ายดีลำไส้ดีนะคะ สังเกตได้ว่าผื่นผิวมันจะสงบไว
อืม
แต่ว่าจิตดี ช่วงแรก พฤติกรรมของตัวเองอะตั้งแต่สาวๆจนถึงตอนป่วยอะขับถ่ายไม่ดีอยู่แล้ว
อืม
เป็นคนที่ขับถ่ายไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะดังนั้น ก็เลยคิดว่าลำไส้เราไม่ดีมันก็เหมือนกับว่าหายได้ยากทีเนี้ย อีก 15% มันคือเหงื่อ เออดังนั้นตอนนั้นที่ทำได้คือออกกำลังกายใช่แล้วก็ปัสสาวะ
ซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
อาการถอนสเตียรอยด์เนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะนะผิวมันก็ถลอกง่ายด้วยใช่ไหมถลอกง่าย
คือมัน
สะกิดนิดเดียวก็เป็นแผล
คือ ใช่คือคนที่เป็นอ่ะจะรู้สึกว่าตัวเองอะผิวหนาขึ้น
อืม อืม
ผิวหนาแข็ง ลอกใช่ไหมแต่จริงๆแล้วพวกนั้นก็คือบาง
อ๋อเออเออ อืม
คือมันบางอืม
แล้วใช้เวลาหลายคนคงอยากจะรู้นะเวลาไอ้ช่วงความทรมานอะไรอย่างเงี้ยมันนานไหมสำหรับของคุณจิตดีของผมนี่ประมาณปีหนึ่งได้นะมันก็เริ่มดีขึ้นจริงๆ6 เดือนเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นแหละอืม
อืม
ของคุณจิตดีนี่ใช้นานไหม
ของเจดีมันหลายรอบอะมันเทิร์นหนักๆอะ3รอบรอบที่หนึ่งเนี่ยรอบที่หนึ่งก็ประมาณแบบห้าเดือน5
อ๋อ อืม
เดือนมันก็แบบ recover มาประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม จริงๆมันต้อง3 เดือน6 เดือนนะมันก็จะเริ่มเห็นชัดนะ
เออแล้วแต่คนถ้าเกิดคนไหนอย่างที่บอกขับถ่ายดีเหงื่อออกดี
ต้องอดทน เออ
กินอาหารดีอะไรก็แล้วแต่ที่ว่า
เออ
support ได้ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืมมันก็จะเริ่มบรรเทาลงอืมอืม
จะสงบไวอ่ะแต่ว่าของจีดีนี่คือเหมือนกับว่า มันยังไม่เอื้ออำนวยอะอุจจาระเราก็ยังไม่ค่อยดีเลยอะเอออะไรพวกเนี้ยขับเหงื่อก็คือตอนจีดีเป็นใหม่ๆของเราที่มันบวมแล้วตัวใหญ่อะบวมบวมหนาใหญ่ผื่นหนาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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  อืม
เหงื่อมันไม่ออกนะออกกำลังกายแล้วเหงื่อมันไม่ออกนะ
ใช่ใช่ มัน มันจะไม่มีเหงื่อช่วงแรกๆเวลาเราพยายามออกกำลังกายจะไม่มีเหงื่อเลยเสื้อจะไม่เปียกเลย
ใช่ ใช่เนี่ยแหละก็คือแบบสมมุติว่าเราพยายามจะออกกำลังกายก็ตามนะเราเหนื่อยแล้วนะออกเป็นชั่วโมงนะใส่ชุดซาวน่าอะไรก็ตามนะแต่เหงื่อไม่ได้ออกนะคะในช่วงแรก
อืม อืม จริงๆเราสามารถเช็คอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเราสมมติเหงื่อเริ่มออกแล้วเนี่ยมันแสดงว่าเราเริ่มอาการดีขึ้น
ใช่ก็คือเหมือนรูขุมขนเริ่มเปิดเหมือนก็ผิวเริ่มผลัดอะไรพวกนี้ใช่นั่นคือเป็นช่วงแรกแต่ทีนี้เนี่ยก็อาจจะอย่างตรงกับที่อาจารย์บอกว่าพอช่วงแรกๆที่มันแบบว่าเห่อหรือว่ากำลังจะปะทุแล้วเหงื่อไม่ออกแต่พอมาจุดที่มันออกแล้วอะน้ำเหลืองมันเหม็นไงเพราะมันเหมือนกับว่ามันสะสมแล้วมันเหมือนก็ผิวอะพอมันเป็นผื่นไม่มีรูขุมขน
อืม เออ เออ อืม อ๋อของ ไม่แต่ของผมนี่น้ำเหลืองแบบออกมานี่กลิ่นแบบศพเลยนะแบบเหม็นมากแล้วก็
เหมือนกัน
ผ้าผ้าห่มผ้าเตียงเติงนี่ก็ต้องแบบซัก
นั่นแหละก็คือพอมันออกปุ๊บอะค่ะเหมือนกับว่าผื่นเราอะมันบวมน้ำเหลืองมันหนามาเป็นเดือนกว่าที่รูขุมขนจะเปิดแล้วออกมามันก็เลยเป็นกลิ่นด้วยมั้งอันนี้คือจากเท่ากับที่ว่าเรารู้สึกนะมันเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
แต่พอหลังๆอะเราใช้ตัวช่วยเยอะในการแบบว่าเอาออกตามคอนเซปต์อะหยุดเอาเข้าให้เอาออกเอาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยออกกำลังกายมันดีที่สุดแต่บางทีออกกำลังกายช่วงแรกๆเหงื่อไม่ออกเราก็
อืม อืม อืม
เราจะออกทุกวันอะบางทีเราบวมเรามีปวดข้อด้วยนะเออเรามีปวดข้อมือข้อเข่าข้อนิ้วต่างๆออกกำลังกายมากๆเราปวดนะบางทีเราบวมน้ำเหลืองแบบหลายโลอะ
อืม อืม อืม
ตัวเราบวมน้ำเหลืองเยอะเราเดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วออกอะไรไม่ได้เราก็ใช้ตัวช่วยเช่นอบซาวน่า
อืม
อบซาวน่าแบบทั้งแบบ ตู้อบไทยๆอ่ะ
อืม
เออก็อบเองคือเราไม่ไปไหนเลยนะแล้วก็คือเอาทุกอย่างมาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยแหละอบเป็นแบบตู้ไทยๆบ้างก็เป็นแบบบางทีเราแบบว่าเราไม่อยากใช้สมุนไพรแล้วใช้เป็นแบบว่าตู้อินฟราเรดก็มีคือมีแบบหลายแบบ
อืม อืม
แล้วก็สลับกับแบบ
อืม
ชุดซาวน่า
อืม
คือแบบแต่ละวันแบบกิจกรรม activity ในการดูแลตัวเองแน่นมาก
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็แบบพอออกกำลังกายหลายๆรูปแบบให้เหงื่อออกใช่ไหมคะมีช่วงหนึ่งก็ไปวิ่งเหมือนกันเพื่อให้แบบว่า
อ๋ออืม
อะไรอะเพื่อฝึกบริหารปอดด้วยแล้วก็ ฟื้นฟูร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปัจจัยที่ในการดูแลเนาะเรื่องพวกนี้มันต้องลงรายละเอียดเรื่องการดูแลนะขนาดนั้นว่า
อ๋อ ก็เดี๋ยวใน EP ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึง วิธีการดูแลเพื่อบรรเทาอาการต่างๆของ จากการถอนสเตียรอยด์นะว่าเราดูแลจัดการอะไรยังไงจริงๆมันมีหลาย หลายรูปแบบแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะมันแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเราถูกกับแบบไหนนะเพราะว่าบางอันผมก็ไม่ชอบบางทีมันก็ทำแล้วมันก็คันเหมือนกันอะไรไหนลองสรุปอีกทีก็ได้อะ
หลังจากถอน ก็ของจีดีเนี่ยคือมันก็เริ่มจากแบบบวมแน่ๆอยู่แล้วแหละบวมน้ำเหลืองบวมน้ำเหลืองแน่ๆอยู่แล้วผิวลอกง่ายเห่อแล้วก็เห่อน้ำเหลืองไหลที่ต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็
ผิวลอกง่ายอ่ะ ผมเป็นซึก
ผมร่วงเยอะมากๆเยอะแบบแทบล้าน
ผมร่วง น้ำเหลืองไหลออกทางหู
ของจีดีทั่วตัวเลยทั่วตัวทุกรูขุมขน
ของผมนี่เป็น
รักแร้น้ำเหลืองไหลยังออกเลยค่ะ
ขอบตายังเป็นเลยนะ
แล้วค่ะโอ้โห
เมื่อ ขอบตาเนี่ยแตกไปหมดเลย
แต่ของจีดีจะเป็นตาบวมเป็นตาบวมแบบบวมเลยก็จะเป็นเหมือนกันแล้วก็ถ้าในแง่ของไปตรวจเลือดผลตัวเลือดของจีดีเนี่ยคือแน่ๆอยู่แล้ว
บวมไหม
IgE สูงอยู่แล้วถ้าผล CBC เนี่ยตัว eosinophil สูงปีสูงเลยอ่ะคือเขาไม่ให้เกิน6ใช่ไหมเขาสูงประมาณ40กว่าเลย ก็คือพอผื่นแล้วเยอะๆอย่างเงี้ยค่านี้เราก็สูงแล้วก็จะมีIgE อย่างที่บอกสูงอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมีไฮโปไทรอยด์ค่าไทรอยด์ต่ำเป็นค่าไทรอยด์ต่ำ แล้วมีอาการอื่นๆ ก็คือ ก็จะมีพวกแบบว่า
ขาบวม
ขาบวมแน่ๆขาบวมตัวบวมทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งของเรานี่เห่อหลายรอบเห่อประมาณเห่อที่เห่อว่าหนักคือประมาณ3รอบ
เป็นแผลตามนี้ไหมตามเขาเรียกอะไร
ตามโคนนิ้ว
โคนนิ้วใช่ไหม
เป็นค่ะที่เล็บก็เป็นคือเล็บ
น้ำเหลืองไหลซิบๆเหมือนกัน
เป็นค่ะก็คือตรงไหนมันไหลได้เขาก็ไหลเพราะว่าณตอนที่เป็นอ่ะก็คือจริงๆแล้วโรคเนี้ยถ้าไม่เกาได้มัน จะหายไว แต่เราไม่เกาไม่ได้เลย เราเกาตลอดมันอดทนไม่ได้จริงๆยิ่งเราไม่ได้ใช้สเตียรอยด์หรือไม่ได้ใช้ยาแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้ตัวช่วยอื่นๆที่เอาไว้เดี๋ยวค่อยพูด EP หน้าเนาะ
อีกอาการหนึ่งคลาสสิกก็คือต่อมน้ำเหลืองโต
ก็ใช่ก็คือแบบว่าก็จะเป็นเหมือนเม็ดๆอะตามขาหนีบจับแล้วจะรู้สึกมีเป็นมีคำแล้วจะมีเม็ด
ใช่ไหม คำ แล้วมันก็รู้ใหญ่ๆ
ใต้รักแร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี ก็เคยขึ้นที่คอด้วยนะช่วงที่แบบว่ารักษาตรงเนี้ยเป็นหนักๆอยู่ประมาณ 3-4 ปีอะค่ะประจำเดือนของจีดีก็หายไปเลย4ปี
อาการมันเยอะนะเอฟเฟกต์
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นไมเกรน
ผมนี่อาการก็มีความดันสูงด้วย
ความดันสูง
ความดันสูงไปเกือบ180แล้วเดินแล้วล้มเลยแบบว่า
ไมเกรนนี่เป็นหนักมากหนักมากจริงๆมันก็จะแบบว่าเหมือนกับตัวเราแบบว่าตึงอะไรพวกเนี้ยค่ะขึ้นหัวเป็นไมเกรน
อืม
ก็คือแบบต้องรักษาหลายๆอย่างร่วมๆกันนี่คืออาการแบบ คือร่างกายเราเหมือนกับว่า อ่อนแอไปหลายๆจุดเลยอะระบบต่างๆของร่างกายมันดาวลงไปหมดเลยอะ
อืม
คือนอกจากที่เราจะต้องมารักษาผื่นอะเราต้องไปไล่รักษาอื่นๆด้วยอะ
อืม
หลังจากที่ผื่นสงบต้องไปไล่รักษา ไฮโปไทรอยด์ไล่รักษาการไมเกรนไล่รักษาประจำเดือนไม่มาอย่างเงี้ย 3-4 ปีเลยอะหายไปเลยอะไรเงี้ย
จริงๆผลของสเตียรอยด์มันมีเยอะกว่านี้อีกนะอันนี้เราก็พยายามสรุปให้ฟังแล้วจริงๆของผมเนี่ยมันก็มีอันนี้นะอะไรนะพอผมเริ่มอาการเริ่มสงบลงอ่ะผมไปตรวจร่างกาย
อืม อืม
เม็ดเลือดขาวก็เหลือน้อยลงเหลือแค่ 3,000 3,000 ปลายๆน้อยกว่า standard ตอนนี้ก็น้อยลงมาอีกนะตอนนี้
คือค่าปกติมันต้องมากกว่า 5,000
4,000 มั้ง
อ๋อมากกว่าประมาณ 4,000
3,800 4,000 ได้ผมได้ประมาณ 3,800 ค่ามาตรฐานน่า 4,000 ตอนนี้เหลือ
อื ม ค่ะ ก็ต่ำนิดหน่อย
ปีนี้ก็ 3,200 <laughs> อะไรประมาณนี้มันก็คงมีเอฟเฟกต์เหมือนยา
เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันไหมคะ
ระบบเหมือนไม่ได้เหมือนยาไปกดจนมันเพี้ยนนะครับ
อืม อืม
น่าจะเกี่ยวกัน
แต่หลายๆคนเท่าที่เห็นทั้งตัวเองเนี่ยคือแบบเหมือนกับช่วงที่ใช้เลยดีกว่ายังไม่ทันเลิกอ่ะน่าจะบวมหน้าบวมเหมือนพระจันทร์จริงๆ
บวมอยู่แล้วบวม
จริงๆจริงๆอันเนี้ยคือแบบว่า พอคนไหนแบบว่า เราใช้สเตียรอยด์เราเห็นเพื่อนบางคนใช้มันจะน่าจะบวมชัดเจนนี่คือเป็นอาการของคนที่ใช้จริงๆก็
อืม อืม
จริงๆแล้วสเตียรอยด์ถ้าเราใช้ เขาเรียกว่าไงอะใช้แล้วก็ใช้ระยะสั้นอะมันน่าจะดีแต่ว่าตัวเราเองต่างหากที่เรา ดันไปใช้เป็น10ปีอะ10กว่าปีแล้วก็เหมือนกับว่า ในส่วนของจีดีก็คือแบบ เขาเรียกว่าไงแบบ แทนที่ว่าเราจะรู้วิธีในการดูแลตัวเองก่อนเบื้องต้นไม่ต้องไปใช้ก็ได้อ่ะ เราไม่เคยศึกษาไงว่ามันต้องเป็นผื่นผิวหนังเป็นอะไรพวกนี้โดยไม่ใช้ได้บ้างเราเลือกที่จะไป ทางลัดหมดเลยก็คือไปหาหมออย่างเดียวไปรับยาอย่างเดียวเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบสะสมมาเยอะ
โอเคก็หวังว่าคงจะได้ รู้ว่าอาการต่างๆมันมีผลมากมายแล้วจริงๆมันมีเอฟเฟกต์หรือว่าผลเขาเรียกอะไรนะผล ต่อเนื่องนะต่อเนื่องไปด้วยจริง
ต่อภูมิคุ้มกันร่างกายของเรา
จริงมันก็มีผลหลายอย่างด้วยนะครับก็ยังไงก็ตรวจเช็คร่างกายด้วยเดี๋ยวใน
อืม
EP ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของ
การดูแล
การดูแลอาการพวกนี้นะการดูแลเพื่อบรรเทาอาการหลังอาการถอนสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอือฮึ
ไม่อย่างเช่นอะไรนะแบบ อย่างตอนผมถอนแรกๆอ่ะตอนหักดิบแรกๆอ่ะผมก็ใช้น้ำแข็งอยู่กับน้ำแข็งตลอดเวลา
ก็คือแบบว่าทีเนี้ยมาดูแลเขาเรียกว่าดูแลจัดการอาการเห่อต่างๆไม่ว่าจะคันจะบวม
เออ แล้วก็มีอะไรช่วยขับ
ใช่ไหม น้ำเหลืองไหลอืม
ให้มันเร็วขึ้นไหมหรือแบบเนี้ย
ขับเหงื่อเหรอคะหรืออะไร
ก็แบบขับสเตียรอยด์ออกอะไรเงี้ยเอาออกช่วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราเข้า EP ต่อไปเรามาลองดูกันละกัน
อ๋ออืม อืมก็ตาม ค่ะโอเค
โอเคต้องขอบคุณคุณจิตดีมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ